ข้าวราดแกงไหมจ๊ะ
ฉันขอข้าวราดแกงจานหนึ่งนะจ๊ะป้า เอาผัดกะเพรากับแกงเขียวหวานจ้ะ
ได้เลยจ้ะเข้าไปนั่งรอก่อนนะ
จ้ะ
อ้าวพ่อหนุ่มมาแล้วเหรอเข้าไปหลังร้านเลยป้าเก็บขวดไว้ให้เยอะแยะเลย เสร็จแล้วมานี่นะเดี๋ยวป้าจะเอาข้าวราดแกงให้กินฟรี
โห นี่ป้าแกให้กินข้าวฟรีด้วยเหรอเนี่ย ถ้าฉันทำเหมือนไม่มีเงิน จะได้กินฟรีไหมนะ ป้าจ๊ะ ค่าข้าวเท่าไหร่จ๊ะ
40 บาทจ้ะ
เออ ป้าจ๊ะ ฉันมีแค่20 บาทเองอะจ๊ะป้า สงสัยฉันทำเงินหล่นหายอะทำไงดีอะจ๊ะ
ไม่เป็นไร มีเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นแหละ
จริงเหรอจ๊ะป้า ขอบคุณป้ามากนะจ๊ะ เอาไว้วันหลังเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเอาเงินค่าข้าวมาให้ป้านะจ๊ะ
จ้ะ อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะเอาข้าวไปกินไม่อิ่มแล้วก็บอก ไปนั่งเลย
อะไรวะ เศรษฐกิจแบบนี้ยังมีคนใจดีแบบนี้อีกเหรอวะเนี่ย นี่จ้ะป้า ฉันเอาเงินค่าข้าวมาให้จ้ะ
ขอบใจนะแล้ววันนี้กินอีกไหม
กินจ้ะ แต่ว่าฉันขอข้าวราดน้ำแกงก็พอนะจ๊ะป้า
อ้าว ทำไมวันนี้กินแต่ข้าวราดน้ำแกงล่ะ
จริงๆแล้วฉันตกงานมาหลายเดือนแล้วอะจ้ะป้า
อ้าว ทำไมไม่บอกล่ะแม่หนูถ้าแบบเนี้ยป้าให้กินฟรีเลยนะไม่ต้องจ่ายเงินป้าหรอก
จริงเหรอจ๊ะ
หายหน้าหายตาไปซะหลายวัน เป็นไงมั่งล่ะแม่เราอะหายแล้วยัง
ยังไม่หายดีเลยครับป้า แม่แกบ่นนะว่าอยากกินข้าวราดแกงของป้าดา ก็เลยให้ผมมาซื้อเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลยครับป้า
แกหยุดงานไปหลายวันเนี่ย คงไม่มีเงินละสิ ถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวป้าให้ข้าวกินฟรี ป้าไม่คิดเงินหรอก
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารับส่งป้าไปจ่ายตลาดเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าเองทำแบบนี้แล้วใครจะดูแลแม่เองล่ะ
แหม ก็ป้าให้ข้าวผมฟรีขนาดเนี้ย ผมก็ต้องตอบแทนป้าบ้างสิ ไม่งั้นแม่ผมด่าตายเลย หาว่าผมเอาเปรียบคนอื่นอ่ะ
อ่ะ ป้าให้2กล่องเลย ของแม่เองกล่องหนึ่ง ของเองกล่องหนึ่ง
ขอบคุณมากนะครับป้า งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
จ้ะ อ้าว มาแล้วเหรอ วันนี้มาสายนะเนี่ย ไปไปไปนั่ง เดี๋ยวป้าตักข้าวให้
จ้ะป้าแต่วันเนี้ยฉันจะจ่ายค่าข้าวนะเพราะเมื่อวานน่ะฉันเอาขยะไปขายได้ตังค์มาหลายบาทเลยนะ
ไม่ต้องล็อก ไปไปไปนั่ง เก็บเงินไว้เถอะ
ป้าจ๊ะ ฉันขอบคุณป้ามากนะจ๊ะ
อิ่มแล้วเหรอแม่หนู นี่ ถ้าตกงานน่ะ ก็ไม่ต้องจ่ายหรอกเงินน่ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะเข้ามาได้เลย ป้าไม่คิดเงินหรอก
จริงเหรอจ๊ะป้า ขอบคุณจริงๆนะจ๊ะ ขอบคุณป้ามากนะจ๊ะ ฉันไปก่อนนะ
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยประหยัดค่าอาหารมื้อกลางวันแบบนี้ได้ทุกวันเนี่ย เงินเราก็จะเหลือเยอะเลยอะ แต่เอ๊ะ หรือว่าเราจะประหยัดค่าอาหารเย็นด้วย เฮ้ย ดีเลย วันหลังเนี่ยเราไปขอกินมื้อเย็นด้วยดีกว่า
คุณแอนครับ ช่วยพิมพ์งานพวกนี้ให้เสร็จภายในเย็นนี้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะคุณไอซ์ ดีแต่สั่งสั่งสั่ง
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
เปล่าค่ะ ไม่ได้พูดอะไรนะคะคุณไอซ์ เพราะไอ้เจ้านายบ้างานแท้ๆเลย เราเลยอดไปกินข้าวเย็นฟรีเลยอะเย็นป่านนี้แล้วอะข้าวแกงน่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้ย กลับไปกินมาม่าที่ห้องก็ได้วะ วิน
ไปไหนครับเจ๊
ไปหอหญิงแถวสามโคกค่ะ
ขึ้นรถเลยครับผม ถึงแล้วครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
อีเหม็นนั่นสกปรกออกไปไกลๆฉันเลยนะไปไป
คุณ นี่คุณจะไปไล่เขาทำไม เขาเป็นแค่คนเก็บขยะเอง เขาไม่ได้รบกวนอะไรคุณซะหน่อย
อีแต่ว่าตัวเหม็นน่ะแล้วก็สกปรกด้วยไปไกลเลย อุ้ย
ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอวะ คนเราอะ ไปไหนนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวจะไปส่ง
เออฉันจะไปร้านป้าดาน่ะจ้ะป้าดาจะปิดร้านแล้วอ่ะฉันจะไปทำความสะอาดร้านเขาน่ะ
มึงขึ้นมาเลย ฉันไม่คิดเงิน ไปไปไป ป้าดา จำแน่นะ
ป้าจ๊ะขอข้าวราดแกงจานหนึ่งจ้ะ
หนูยังหางานไม่ได้เลยจ๊ะ
ยังเลยจ้ะป้า
ตกงานเหรอ ไม่น่าใช่หรอกมั้งผมว่า
นี่แกเป็นใครอ่ะ
อ้าว นี่คุณจำผมไม่ได้เหรอ ก็เมื่อวานน่ะผมไปรับคุณที่หน้าบริษัท แล้วก็ไปส่งคุณที่หอพักหญิงที่สามโคกไง
ใช่ใช่เจ๊คนนี้แหละฉันจำได้เมื่อวานน่ะด่าฉันว่าเป็นคนสกปรก
นี่ พวกแกอย่ามาพูดมั่วๆนะ ป้าอย่าไปเชื่อไอ้สองคนนี้นะไอ้สองคนนี้มันใส่ร้ายฉันน่ะ
สองคนเนี่ยเขาไม่โกหกหรอก ป้าถามจริงๆเถอะ ว่าเธอตกงานจริงหรือเปล่า
จริงจ้ะป้าโหถ้าเกิดว่าฉันมีงานทำอ่ะฉันจะมาขอข้าวป้ากินฟรีแบบนี้ได้ไงจ๊ะ
นี่คุณแอน คุณอยากตกงานมากเลยเหรอ
คุณไอซ์
สรุปตกลงยังไง เธอมีงานทำหรือไม่มี ถ้าเธอมีงานทำอยู่ แล้วเธอมาบอกป้าว่าเธอตกงานทำไม อ๋อ หรือว่า เธออยากจะมาขอข้าวแกงร้านป้ากินฟรีใช่ไหม
คุณแอน นี่คุณมาขอข้าวร้านนี้กินฟรีงั้นเหรอ
คุณไอซ์อย่าไปฟังนะคะฉันโดนใส่ร้ายอ่ะ
ร้านป้าน่ะ ให้คนตกงาน ให้คนลำบากกินฟรี เขาก็เลยมาขอกินฟรีบ้างนะคุณ
คุณแอน คุณนี่มันแย่มากเลยนะครับ คุณกล้าสร้างเรื่องโกหกขึ้นมา เพื่อที่จะเอาเปรียบคนที่ใจดีแบบนี้เนี่ยนะครับ คุณครับ คุณแอนทำตัวแบบนี้เนี่ย มันเลวยิ่งกว่าสุนัขอีกนะครับ เพราะว่าสุนัขอะ มันยังรู้จักสำนึกบุญคุณคนที่ให้ข้าวมันกินเลยนะครับ แต่คนเห็นแก่ตัวแบบคุณเนี่ย ผมคงให้ทำงานต่อที่บริษัทผมไม่ได้แล้วแหละครับ ในเมื่อคุณโกหกคนอื่นว่าตกงาน ผมก็จะทำให้คุณตกงานจริงๆไปเลยก็แล้วกันนะครับ ผมขอไล่คุณออกครับ
อะไรกันคะคุณไอซ์เรื่องแค่นี้เองอะถึงกับไล่ออกเลยเหรอคะ นี่ป้า ที่ไอ้วินคนเนี้ยมันมีงานทำอ่ะป้ายังให้มันกินฟรีได้เลยอ่ะ
พวกเขาไม่ได้กินฟรี เขาตอบแทนป้า โดยวินมอเตอร์ไซค์น่ะเขาก็อาสาไปรับส่งป้าเวลาป้าไปซื้อกับข้าวที่ตลาด ส่วนคนเล่ร่อนเนี่ยเขาก็มาช่วยป้าเก็บร้านล้างจานทุกวันทำให้ป้าน่ะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น
ได้ยินแล้วนะครับคุณแอน สังคมเราเนี่ย ควรอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกัน ไม่ใช่คิดที่จะเอาเปรียบกันแบบนี้ คนแบบคุณเนี่ย ไม่ควรมีที่ยืนในสังคมนี้หรอกครับ
ถึงคุณจะตกงานจริงๆ แต่ตอนเนี้ย ฉันก็ไม่ต้อนรับคุณแล้ว ให้คุณไปหาข้าวกินฟรีที่อื่นเถอะ
ไม่นะคะเจ้านาย เจ้านายอย่าไล่ฉันออกเลยนะ ถ้าเกิดว่าเจ้านายไล่ฉันออกอ่ะแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนกินอ่ะจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าห้องล่ะคะ
เรื่องนั้นน่ะเป็นปัญหาของคุณเองแล้วกันนะครับ คุณก็คอยแก้ปัญหาพวกนั้นเองก็แล้วกันนะครับ ป้าครับ เอาข้าวราดแกงหนึ่งจานนะครับ
ได้ค่ะคุณ
คุณไอ คุณไอ
โอ๊ย
พี่แอน เนี่ย
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ฉันน่ะแก่แล้วนะทำไมต้องทำรุนแรงแบบนี้ด้วย
ทำไม อยากนั่งมากเหรอลุง ถ้าอยากนั่งอ่ะ ก็มานั่งที่ตักฉันสิ มา
ตายคนอะไรน่าเกลียดที่สุด
ดูมันถกกระโปรงดิ หน้าไม่อาย
แต่งตัวก็ดีหน้าตาก็ดีไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยอะ
อยากจะนั่งก็ขอกันดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องกระชากกันเลย
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยไงเนี่ย
ผู้หญิงชั้นต่ำไม่มีการศึกษา
พวกแกไม่เห็นหรือไง แกไม่รู้เหรอ ว่าไอ้ลุงนี่มันทำอะไร มันไม่ได้น่าสงสารอย่างที่พวกแกเห็นหรอก เพราะว่ามัน
แอน พอได้แล้วฉันอายคน
โอ๊ย จะอายทำไม คนที่ต้องอายอ่ะ คือไอ้ลุงนี่ต่างหาก
พอเถอะพี่คนมองใหญ่แล้ว
ฉันจะลงแล้ว ฉันไม่อยากยุ่งกับคนใจร้ายรังแกคนแก
รีบๆลงไปเลยไอ้แก่ ระวังเหอะ จะไม่ตายดี
โพสเลยดีกว่า
นี่ ถ้าเกิดว่าพลอยชี้ไม่ห้ามพี่ไว้นะ พี่เนี่ยนะ จะลงไปตบมันแล้วเนี่ย
พอได้แล้วพี่แอน ฉันขอร้องล่ะ ฉันไหว้ล่ะหยุดเถอะ
ทำตัวเป็นคนดีไปได้ ที่นี่แหละพลอยชิ
โห น่าทำงานจังเลยพี่แอน
ฉันพาน้องสาวมาสมัครงานอะ
เออพี่แอน
มีอะไร เอาใบสมัครมาสิ เดี๋ยวพลอยชี้เนี่ยเขียนใบสมัครนี้เสร็จแล้วอ่ะก็เอาให้พี่คนนี้นะ เดี๋ยวพี่คนนี้เขาจะพาไปทำแบบทดสอบ
พี่แอนพี่แอนพี่เห็นคลิปนี้ยังอะ
โอ๊ย
พี่แอน
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยทำไมต้องทำรุนแรงแบบนี้ด้วย
อยากนั่งมากเหรอลุง ถ้าอยากนั่งอ่ะ ก็มันนั่งตักฉันสิ มา
พี่แอนรังแกคนแก่เหรอพี่
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย
นั่งสิหนู
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนเนี้ยโซเชียลด่าพี่เพียบเลยหาว่าพี่รังแกคนแก่บ้างคนแก่เป็นเหยื่อบ้างบางคนก็บอกว่าหน้าตาก็ดีทำไมใจร้ายจัง
แล้วเธอก็เชื่อเขา
เท่าที่หนูรู้จักพี่เนี่ยพี่ก็ไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนั้นนะคะแต่ในคลิปอะพี่เหมือนรังแกคนแก่จริงๆนะคะแล้วคลิปก็ไม่ได้ตัดต่อด้วยแบบนี้มันเลยทำให้หนูอดคิดไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย แล้วผู้จัดการรู้หรือยัง
จะเหลือเหรอพี่แล้วท่าทางโกรธมากด้วยพี่เตรียมคำพูดไว้แก้ตัวกับผู้จัดการดีๆก็แล้วกัน
คุณลุง
อะไรอะไรอย่าเข้ามานะ
พวกเราไม่ทำร้ายคุณลุงหรอกค่ะ
พวกเรามาให้กำลังใจคุณลุงนะคะ
พวกเราเห็นคลิปหมดแล้วค่ะ พวกเราเห็นใจคุณลุงนะคะ
นี่ครับลุงผลไม้ พวกเราเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ
ขอบใจ ขอบใจมากนะทุกคน
เรามาเซลฟี่กันเถอะค่ะลุง สองนิ้วค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ
เชิญ
ผู้จัดการต้องการพบฉันเหรอคะ
เออสิ มานี่เลย นี่เธอเห็นคลิปนี้หรือยังเนี่ย
เห็นแล้วค่ะ
เธอทำแบบนี้ทำไมอะแอน เธอรู้ไหมว่ามันจะเสียชื่อมาถึงบริษัทแล้วด้วยอะ
ก็ไอ้แก่ลามกนั่นน่ะ มันเอามือมาลูบขาน้องสาวฉันก่อนนะคะ
แต่ในคลิปมันเห็นว่าเธอรังแกคนแก่ แถมยังทำท่าน่าเกลียดด้วยอะ
มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ผู้จัดการ ผู้จัดการต้องเชื่อฉันนะคะ
เรื่องจริงเป็นยังไงอะฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่แค่เธอหรอกที่เสียหายอะ บริษัทก็จะพลอยเสียชื่อไปด้วย
แต่พวกเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าฉันทำงานที่นี่
ไม่รู้ได้ยังไง แฟ้มบริษัทหลาขนาดนั้น
ตายแล้ว แล้วฉันจะโดนไล่ออกไหมคะ ผู้จัดการ
ยังหรอก ต่อไปเนี้ยเธอทำตัวดีๆก็แล้วกัน อย่าก่อเรื่องอีก ไม่งั้นแล้วก็โดนไล่ออกแน่ เข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ไป ออกไปได้ละ วันๆหาแต่เรื่อง
ทำไมทุกคนเชื่อคลิปอะ ทำไมทุกคนไม่เชื่อเราอะ
พี่แอน ไม่ได้แล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิดีโอไลฟ์สด ฉันเป็นผู้หญิง ที่อยู่ในคลิป คลิปที่มีผู้หญิงคนหนึ่งทำร้ายคนแก่ แต่เรื่องทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่จริงแล้ว ฉันถูกตาลุงคนนั้นลวนลามค่ะ
พี่แอนพี่แอนดูนี่สิ
ลุงคนนั้นเอามือมาลูบที่ขาของฉัน ตอนนั้นฉันกลัวมาก ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง จนผู้หญิงคนที่ทุกคนว่าร้ายกาจออกมาปกป้องฉัน ผู้หญิงคนนั้นก็คือพี่สาวของฉันเองค่ะ
น้องสาวของพี่ยังอยู่ในบริษัทนะ หนูบอกให้เขารอทำแบบทดสอบ แต่อยู่ๆเขาก็หายไป น่าจะหายไปไลฟ์สดนี่แหละ พี่รีบไปหาน้องสาวพี่เถอะ เร็วเข้า
ที่พี่สาวของฉันทำแบบนั้น ก็เพื่อปกป้องฉัน แต่กลับโดนแอบถ่ายคลิปประจานลงโซเชียล จนทำให้พี่สาวของฉันโดนคนรังเกียจ และอาจโดนไล่ออกจากงาน ขอความเป็นธรรมให้พี่สาวฉันด้วยนะคะ
พลอยชิ
พี่แอน ต่อไปนี้พลอยชีจะไม่ทำให้พี่แอนเดือดร้อนอีกแล้ว พลอยชีจะเข้มแข็งให้ได้เหมือนพี่แอนนะคะ พี่แอน ต่อไปนี้พลอยชีจะไม่ทำให้พี่แอนเดือดร้อนอีกแล้ว พลอยชีจะเข้มแข็งให้ได้เหมือนพี่แอนนะคะ
ผู้จัดการ
ผมขอโทษนะ ที่ผมไม่เชื่อคุณอะ ผมเห็นไลฟ์สดที่น้องสาวของคุณพูดหมดแล้ว ส่วนเธอ เธอกล้าหาญมากนะ ที่ออกมาปกป้องพี่สาวตัวเองอะ
ใช่คนในคลิปไหมเธอ ใช่ มันนั่นแหละ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรกันหนู ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยโอ้ยพอแล้วพอ เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอเฮ้ยอย่านะอย่า
ไอ้แก่ลามกไอ้เท่ากันหากลับเราจะจับขาผู้หญิงไปตายซะไป
เฮ้ย เฮ้ย พอเถอะครับผมขอ พอแล้ว